ชาดก เป็นเรื่องราวของชีวประวัติของพระโคตมะพุทธเจ้า ครั้งเมื่อพระองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ชาดกเรื่องเล่าคล้ายนิทานบางครั้งเราก็เรียกว่านิทานชาดก ว่าด้วย การเบื่อเพราะซ้ำซาก เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นานมาแล้ว ณวิหารเชตวันอันเงียบสงบ พระศาสดาประทับท่ามกลางคณะหมู่สงฆ์ผู้แสวงหาความหลุดพ้นทั้งปวง พระสารีบุตรผู้เป็นพระอัครสาวก ที่เป็นเลิศทางด้านปัญญา ได้นำตัวศิษย์ของตน ซึ่งเขาเคยเป็นช่างทองในอดีตมากราบพระศาสดาด้วยสีหน้าที่หนักใจ พระสารีบุตรกราบทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุรูปนี้ข้าพระองค์พยายามอบรมด้วยกรรมฐาน นานจนถึงสี่เดือนแล้ว แต่เขาก็ยังไม่สามารถบรรลุผลใดๆได้เลยพระเจ้าค่ะ พระศาสดารับฟังด้วยความเมตตา และพระองค์ทรงตรัสถามพระสารีบุตรว่า เธอให้กรรมฐานประเภทใดแก่เขาเล่า พระสารีบุตรตอบ อสุภกรรมฐานพระเจ้าค่ะ พระศาสดายิ้มน้อยๆแล้วทรงตรัสด้วยความเมตตาว่า สารีบุตรเอ๋ย เธอยังไม่รู้จักเขาอย่างแท้จริง เธอยังไม่เห็นอาสยานุสิยะ คือความเคยชินฝังลึกในจิตใจ เพราะภิกษุรูปนี้เกิดมาเป็นช่างทองมาตลอดชีวิตถึงห้าร้อยชาติ ใจเขานั้นผูกพันกับความสวยงามของทองคำจะให้เขามานั่งคิดถึงซากศพหรือความไม่งามนั้นมันยากนัก จากนั้นพระศาสดาตรัสให้พระสารีบุตรกลับไปก่อน ทรงเรียกภิกษุนั้นเข้าเฝ้า พระศาสดาใช้เวลาทั้งวันคอยดูแลภิกษุผู้นั้นด้วยพระองค์เอง พระองค์ทรงพาไปบิณฑบาต ให้ฉันอาหารอย่างดี และเมื่อเวลาเย็นมาถึง พระองค์พาภิกษุนั้นไปยังสวนมะม่วง พระองค์ทรงเนรมิตสระโบกขรณีที่งดงาม พร้อมดอกบัวสีชมพูขนาดใหญ่ลอยอยู่กลางสระน้ำ พระองค์กล่าวว่า ภิกษุเธอจงนั่งดูดอกบัวนี้เถิด เมื่อพระองค์ตรัสเสร็จแล้วก็เสด็จเข้าไปในพระคันธกุฎี ภิกษุรูปนั้นนั่งมองดูดอกบัวอย่างตั้งใจ ดอกบัวนั้นค่อยๆเหี่ยวเฉาไปต่อหน้าต่อตา กีบบัวร่วงลงทีละกีบ เกสรปลิวกระจาย เหลือเพียงฝักบัวที่แห้งกรอบ ภิกษุผู้นั้นคิดในใจว่า เมื่อครู่ยังงามอยู่เลย เพียงไม่นานกลับเปลี่ยนแปลงไปหมด แล้วร่างกายของเราเล่า จะยืดยาวได้อย่างไร ความจริงในชีวิตแล่นวาบเข้ามาในใจของภิกษุ เขาเริ่มพิจารณาไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยง ความทุกข์ และความไม่มีตัวตนอย่างลึกซึ้ง ทันใดนั้นพระศาสดาทรงเปล่งแสงออกมาจากพระคันธกุฏิ ทรงตรัสกับภิกษุว่า เธอจงตัดความยึดมั่นเสีย เหมือนคนตัดดอกบัวในฤดูสารท จงเร่งเพียรเพื่อความสงบ เพราะเรา ตถาคตได้บอกหนทางไว้แล้ว เพียงสิ้นเสียงของพระศาสดานั้น ภิกษุก็ได้บรรลุพระอรหันต์อย่างสงบ ภิกษุเปล่งวาจาว่า เราพ้นแล้วจากโลกทั้งปวง จิตตั้งมั่นดังพระจันทร์ที่หลุดพ้นจากปากของราหู เย็นวันนั้นภิกษุผู้เคยเป็นช่างทองได้กลับไปพร้อมพระสารีบุตร ด้วยดวงตาที่เปล่งประกายแห่งปัญญา ในโรงธรรมบรรดาภิกษุ เล่าขานถึงพระศาสดาด้วยความซาบซึ้งว่า พระสารีบุตรยังไม่รู้ใจศิษย์ของตน แต่พระศาสดาทรงเข้าใจ และสามารถชี้ทางสว่างให้ได้เพียงแค่วันเดียว พระศาสดาทรงเสด็จมา เมื่อทรงได้ทราบเรื่องราวที่ภิกษุสนทนากัน พระองค์ทรงตรัสขึ้นว่า โอ้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกหนอ เรารู้จักเขาไม่ใช่แค่ชาตินี้เท่านั้น แม้ในอดีตเราก็เคยรู้ใจ พระองค์ทรงเล่าเรื่องในอดีต ให้แก่ภิกษุทั้งหลายขึ้นดังนี้ ณ กรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์เกิดเป็นอำมาตย์ ผู้ฉลาดเฉลียว วันหนึ่ง ม้ามงคลของพระราชา ไม่ยอมลงอาบน้ำในท่าน้ำที่เคยอาบอยู่เป็นประจำ คนเลี้ยงม้าแปลกใจพยายามดึงก็แล้ว ล่อก็แล้ว ม้ามงคลก็ไม่ยอมลงสระน้ำ พระโพธิสัตว์มาถึงณตรงนั้น ก็พิจารณาแล้วกล่าวว่า โอ้ ม้านี่เคยอาบน้ำท่านี้อยู่หลายครั้งจนเบื่อแน่แท้ เหมือนคนที่กินข้าวปายาสทุกวัน ก็ยังมีวันเบื่อ พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า เปลี่ยนท่าบ้างเถิดนายสาถี จะให้มันสดชื่นบ้างนี่นะ แม้นข้าวหวานที่กินทุกเวลา ก็ก่อให้เกิดอาการเบื่อได้เช่นกัน คนเลี้ยงม้าจึงพาม้ามงคลไปอาบน้ำยังท่าใหม่ ครู่เดียว ม้ามงคลก็ยอมลงน้ำอย่างร่าเริง พระศาสดาทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรารู้อัธยาศัยของภิกษุผู้นั้น ในบัดนี้ ไม่ใช่ก็หาไม่ แม้ในกาลก่อน เราก็รู้แล้วเหมือนกัน ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับในวันนี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ